คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ยุยงส่งเสริมให้เล่นการพนัน เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่นะครับ หรือไม่ก็ไปเรียกแม่มาดูด้วย
มาหน่อยสวย รอบนี้บวกให้หน่อยสินะครับสวยดีนะครับผม สวยดีครับโอ้ยมาแล้วครับ 8,000 บาทเชดโดบวกมาแล้วเอากำไรมาแล้วกำไรมาแล้ว มาแล้วครับผมมาแล้วนะ ผมต้องขอกราบสวัสดีสมาชิกทุกท่านครับผมมาอยู่กับเฮียก้าอีกแล้วนะครับวันนี้ก็พาเพื่อนมาเล่นเกมนะครับผมนะ King Boxing นะครับเกมนักมวยเรานะผมของค่ายสเปซครับไปใน bet 40 บาทครับผม พกทุนมาแค่ 26,000 นะครับผมใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามเฮียด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้เฮียก้าวนะจ๊ะ ไปครับ bet 40 บาทนี้มันจะบวกให้ผมหรือเปล่ามาดูกันไปครับที่ซื้อ free spin นะครับผม12 รอบนะในราคา 4,000 บาทครับ ในราคา 4,000 บาทนี้มันจะแตกให้ผมหรือเปล่ามาดูกันดีกว่านะครับผม เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะดูเพื่อความเพลิดเพลินความสนุกสนานนะครับย้ำนะฮะว่าคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะไม่ยุยงส่งเสริมให้เล่นการพนันนะครับ แต่ถ้าใครอยากจะเล่นนะครับผมตามเฮียมาได้เลยนะที่ใต้ลิงก์นะผมนะใต้ลิงก์นะครับมาได้เลยนะครับ มาได้เลยนะครับผม มาดูนะครับว่ามันจะเข้าไหมนะค่าย spadegaming นะครับเดี๋ยวนี้ค่าย spadegaming นะชอบทำคลิปมาชอบทำเกมไม่ทำคลิปนะผมนะทำเกมนะมาคล้ายค่าย PG นะ สวยได้408 บาท โอ้โห บิ๊กชนะเท่าไหร่เอ่ย ซื้อไปในราคา 4,000 มา816 บาทช็อตนี้สวยครับอีก8รอบหมุนนะตอนนี้คุณ8อยู่ มาดิครับผม64 บาทต่อแล้วบิ๊กอ้าววายมาแล้วแบบนี้ก็สวยดิครับผมมาอีกดิฮะ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ครับผมโอ้โหได้รอบหมุนฟรีเพิ่มอีกหนึ่งรอบนะครับมันดีอย่างนี้นะผมนะ มันดีอย่างนี้นี่เองนะครับ ไปครับไปครับไปกันเรื่อยๆ เอาดิครับผมสวยฮะเจ๊มาโอ้โหไม่มาเฉยเลย10สวยดิครับล็อกแล้วด้วยล็อกแล้วด้วยต่อหรือเปล่าโอ้โหล็อกไปก็เท่านั้นครับไม่มีคอมโบต่อนะ โอ้สงสัยจะขาดทุนมาพี่แม่พี่น้องสงสัยจะขาดทุนมาพ่อแม่พี่น้องได้มา1,700ครับหมดแล้วครับผมโอ้โห ช็อตนี้นะครับช็อตนี้โดนไปครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรพกทุนมาเยอะอยู่นะครับ ไปครับกดกันไปเพิ่มไปที่เป็น60 บาทนะก็ซื้อนะครับผมนะ ในราคา 6,000 บาทครับผมมาดูนะว่ามันจะเป็นยังไงนะครับในราคา 6,000 บาทนี้นะ 12รอบหมุนนะครับผมกับเกม King Boxing จ้ะ จะรู้หรือไม่ ใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเฮียด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮียก้าวนะจ๊ะและได้ทันคลิปใหม่ๆของเฮียด้วยนะครับผม ส่วนเด็กนะครับผมที่อายุนะไม่ถึง18 ปีนะครับผมก็ดูเพื่อความเพลิดเพลินเพื่อความสนุกสนานนั้นนะครับย้ำนะครับว่าคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นครับแน่ มาเน็ตเฮียไม่ค่อยดีนะเน็ตเฮียไม่ค่อยดี รอกันก่อนรอกันก่อน อ้าวมาแล้วครับ ก็มาดิครับผม King Boxing โอ้โห หมายแรกผ่านไป หมายสองหมายสองก็ผ่านไปได้60 บาทเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ซื้อ 6,000 เลยนะเฟ้ย สวย714อ้าวมาอีก60ต่อดิ โอ้โห อีก8 free game โอ้โหสวยเอ้ยไม่ได้นี่หว่าโอ้โหตายแล้วนึกว่าติดนะเมื่อกี้ ลุ้นกันไป10อ้าวสวยครับ สวยสวย สวยสวยมีผัวหมดแล้วนะครับผมนะ <laughs> เอมาสวยดิ108 บาทตอนนี้บวกมาแล้ว 1,100 อ้าวมาแล้วครับ288เอาเดี๋ยววายล็อกโอ้โหเหลือ5รอบหมุน เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้เรื่องอยู่ได้เรื่องอยู่ ลุ้นกันไปเอ้า สวยดิครับ2,160เชดโดเอาดิวะ1,080 บาทเอาละครับมาดิได้ทุนคืนแล้วตอนนี้ก็ใกล้แล้วนะอีก800ได้ทุนคืนบิ๊กชนะมาแล้วครับผมบิ๊กชนะมาแล้วนะ คิงสวยครับ216 บาทตอนนี้คูณ12เหลือ3รอบหมุน10มาสวยจ้ะ เจมาด้วยโอ้โหล็อกนี้ก็สวยเลยต่อหน่อยต่อหน่อยต่อหน่อยขอหน่อยนะ432ได้อยู่ได้อยู่ อีก1รอบหมุนเอ้ย10มาว่ะ10มาท่านผู้ชมคิวโอ้โหไม่ต่อครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ผมว่าได้กำไรอยู่เดี๋ยวว่าได้กำไรอยู่ไม่กี่บาทก็ไม่เป็นไรถือว่าได้กำไรอยู่ ใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามอยู่ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮียก้าวนะจ๊ะ ไปสวยครับ ก็ไปเรื่อยกดไปเรื่อย ตอนนี้ผมก็เท่าทุนแล้วนะพกทุนมา2,400 24,000นะครับตอนนี้ก็ได้มาแล้วนะครับผม24,000ครับ เท่าทุนนะครับยังเท่าทุนอยู่ ได้กำไรมาเล็กน้อยครับ นะพักแป๊บนึงครับพักแป๊บนึงมาต่อครับ10สวยครับ10สวย คิงมาสวยดิโอ้โหน่าจะเข้า free game มาแบบนี้นะ ถ้าเข้า free game ไม่รู้เรื่องครับ ต่อหน่อยครับต่อหน่อยโอ้โหไม่มาไม่เป็นไรไม่เป็นไรลุ้นกันต่อลุ้นกันต่อโอ้โหเกือบครับ ไปครับ อีกหนึ่งครั้งในการซื้อ free game ผมนะในราคา 6,000 บาทครับรอบนี้มันจะได้กำไรไหมนะดูกันครับหรือจะขาดทุนครับผมอยู่ที่เกมนะครับ King Boxing นะครับผมของ Web 489นะครับอยู่ที่ค่าย Space Gaming นะครับผม12 รอบหมุนนี้จะได้หรือเปล่ามาลุ้นกันครับ มา12 รอบนี้สวยขอที่สวยหน่อยลูกบวกเลิกเสียไม่ตามมาตาม step นะลงทุนไป 6,000 บาทนะเมื่อกี้ ยังไม่มาครับผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่านิ่งไม่ได้นะนิ่งไม่ได้นะ เพิ่งได้130 กว่าบาทเองนะครับ สวย ไม่ต่อว่ะท่านผู้ชมเฮ้ยสงสัยแม่งจะโดนว่ะท่านผู้ชม เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ ไปอีกหน่อยโอ้โหไม่มาครับ เฮ้ยอีก3 รอบเฮ้ยได้200 กว่าบาทเองนะ สวยครับ เฮ้ยได้โยคิงคิงคิง10อีกโอ้โหเฮ้ยได้ว่ะเฮ้ย10มาแม่งได้ว่ะเอาเรื่องอยู่เรื่องอยู่ เอาว่ารอบสุดท้ายรอบสุดท้ายสวยครับสวยครับสวย สวยมีผัวหมดแล้วฮะเชดโด ขาดทุนบานเบอร์ครับผมนะโอ้ได้มา700 กว่าบาทครับรอบนี้โอ้โหนะครับตอนนี้ผมขาดทุนไปนะครับผมนะ 5,000 บาทครับไปที่ bet 80ครับผม ไปที่ bet 80ฮะ ซื้อไปครับในราคา 8,000 บาทครับ ในราคา 8,000 บาทครับมาลุ้นกัน มาลุ้นกันในรอบนี้ใน bet 80นะฮะ เอาในรอบฟรีหนึ่งรอบนะครับ สวย สวยครับสวย มาลุ้นกันต่อครับ มาลุ้นกันต่อครับผม ลุ้นกันต่อฮะ ลุ้นกันต่อครับผมนะมาลุ้นกันต่อครับ ไปครับผมไปฮะ
เจ้าครับเจ้าเจภาคคลิป
ไปครับผม
รับนะครับพี่
ต่อครับต่อ
ครับผมเจภาคคลิปลงช่องอยู่ครับผม
มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย ลุ้นกันไปครับลุ้นกันไป
ครับพี่ครับ
ลุ้นกันไปครับ
เดี๋ยวเจโทรกลับครับ
มาหน่อยมาหน่อยดิโอ้โหนะครับผมนะ มาหน่อยสวย รอบนี้บวกให้หน่อยสินะครับสวยดีนะครับผม สวยดีครับโอ้โหมาแล้วครับ 8,000 บาทเชดโดบวกมาแล้วเอากำไรมาแล้วกำไรมาแล้ว มาแล้วครับผมมาแล้วนะ ต้องอย่างนี้สิ เอาวะเอาวะ เอาวะนะครับผมนะ เอาดีนะครับมาหน่อยมาหน่อย ต้องอย่างนี้ครับผม มาอีกดีครับขออีกหน่อยขออีกหน่อยนะขออีกหน่อยนะครับผม บวกมาแล้วครับผมใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามเฮียด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจเฮียนะใครนะครับที่อยากจะเล่นเว็บเดียวกันกับผมเล่นอยู่นะครับก็มาได้เลยนะ มาได้เลยครับ แม่นะผมมาเฉยครับใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันแล้วกันนะผมนะตอน EP นี้เฮียขอตัวลาเลยนะครับสวัสดีครับ